กรรไกรสุดแปลกแหวกแนวทั้งสองแบบนี้มันคืออะไรทำไมบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวงองออะไรก็ไม่รู้นะครับเรามาทดลองใช้กันดูดีกว่าครับอะไรแหว ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับกรรไกรสองอันนี้แน่นอนครับเจอของแปลกๆของตลกๆอย่างนี้มาจาก Daiso นั่นเองครับชิ้นละหกสิบบาทครับก็ดูดิครับเพื่อนๆดูก็รู้สึกน่าสนใจเลยใช่ไหมครับมันเป็นกรรไกรที่แบบหัวบิดงอไปข้างนึงอันนึงเอางอแต่โคนเลยขึ้นไปแบบมันคืออะไรเห็นแล้วแบบสงสัยมากเลยครับวันนี้ผมจัดมาสองชิ้นมาทดลองใช้กันดูครับว่ามันใช้งานในวิธีไหนกันบ้างนะครับมาเริ่มเดี๋ยวเรามาดูรถตัวผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับดูใกล้ๆก่อนเขามีอธิบายอยู่เหมือนกันว่ามันคืออะไรใช้ยังไงนะครับมาดูกันครับอ่านี่นะครับทั้งสองตัวนี้ครับก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับตัวแรกนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ Recycle Scissor ครับกรรไกรสำหรับทำพวก recycle ต่างๆนะครับในรูปตรงนี้ชัดเจนว่าเป็นการตัดขวดนะครับแล้วก็มีสามารถตัดกล่องกระดาษได้ด้วยกล่องนมกล่องนมนะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากรู้ว่ามันจะตัดง่ายกว่ากรรไกรธรรมดาใช่ไหมมันเลยต้องทำเป็นแบบนี้ขึ้นมาอ่าอันนี้น่าจะมีผลนะที่หัวมันต้องโค้งแบบนี้เพื่อให้โค้งเข้ารูปขวดอะไรอย่างนี้นะเดานะน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอ่ามาดูเห็นนะก็เขามีวิธีบอกอยู่นะครับเล็กน้อยตรงนี้ ต้องกรีดคัตเตอร์ก่อนนิดนึงครับคัตเตอร์กรีดนิดนึงเพื่อให้กรรไกรสอดเข้าไปได้ครับแล้วก็ตัดตัดครับตัดได้ทั้งเป็นขวดและกล่องนมเลยนะอ่าก็ประมาณนั้นไม่มีอะไรเราต้องลองใช้ดูครับวันนี้ก็แค่พิสูจน์ว่ามันใช้ง่ายกว่ากรรไกรธรรมดาจริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับอ่าโอเคต่อไปอีกอันนึงนะครับนี่เป็นกรรไกรที่เขาเขียนว่าเป็นกรรไกรที่ทำให้การตัดกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะง่ายขึ้นครับยังไงครับอันนี้ถ้าให้ผมเดานะถ้าปกติกรรไกรมันตรงใช่ไหมเราจะต้องหยิบกระดาษขึ้นมาเพื่อตัดอย่างนี้อาจจะเบี้ยวหรือเปล่าอันนี้คือแบบเราสามารถวางกระดาษบนโต๊ะแล้วตัดได้เลยอ่ะไม่รู้ครับอันนี้ต้องลองอย่างเดียวเลยครับอันนี้ไม่รู้เลยเลยครับแต่รูปทรงโคตรประหลาดเลยครับดูดิไม่เคยคิดครับว่าจะเจอกรรไกรรูปทรงแบบนี้ครับอ่าแต่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูตัวจริงกันนะคู่ก่อนเนาะอึ๊บว้าวเฮ้ยก็โอเคอยู่นะวัสดุวัสดุอะไรแบบไม่ได้น่าเกลียดอ่ะดูแบบแข็งแรงอ่ะไม่ใช่ของแบบจากร้านสิบบาทยี่สิบบาทแน่นอนครับดูแข็งแรงดีนะครับอ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่ง นี่ เฮ้ยอันนี้เหมือนกรรไกรตัดผมเลยทรงเหมือนกรรไกรที่เขาใช้ตัดผมมาครับเฮ้ยเออมันก็ตัดได้เนาะ เออเออแปลกนะ <laughs> แปลกมือดีอะแต่เรารู้สึกแบบเราตัดแบบทรงเออเนาะแต่อันนี้ดูงานดีกว่าอันนี้ดูงานบางทีมันฝืดๆเล็กน้อยนี่ เฮ้ยไม่คมใช่ไหมบิ่นนิดนึงโหเฮ้ยนี่ผมเคลมได้ไหมเนี่ยฮะนี่มันบิ่นนิดนึงเลยตรงนี้อ่ะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับมาเดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันดูดีกว่าครับทั้งสองตัวว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาเราเริ่มมาแรกที่กรรไกรตัดขวดก่อนเลยนะครับเอาขวดมาครับผมลองกรรไกรธรรมดาให้ดูก่อนผมจะได้เปรียบเทียบกับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยมันง่ายขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับก็เหมือนกันกรรไกรตัดขวดเราก็เอา นี่ก่อนเอาคัตเตอร์กันนิดนึงจะได้ตัดเข้าได้นะครับแล้วเราก็ตัดเข้าไป เอากรรไกรธรรมดามันมันตรงใช่ไหมมันก็ตัด อืม เออคือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะนี่มันก็ตัดได้ง่ายๆสบายๆนะครับแต่ว่าขนาดกรรไกรง่ายแล้วทีนี้กรรไกรตัวนี้จะต้องง่ายกว่าครับจะต้องง่ายกว่านะครับถึงจะถูกต้องนะอ่ะเดี๋ยวลองใหม่ มาอีกหนึ่งขวดมา อ่ะลองดูกันนะครับเอาสักลึกหน่อยแล้วกันอ่ะ อ่ะเราคัตเตอร์กรีดเปิดก่อนจากนั้นก็สอดเข้าไป แล้วก็ตัด อึ๊บ อึ๊บ อ่า เออ คือมันก็ตัดออกมาได้นะครับแต่ภาพที่เพื่อนเห็นเมื่อกี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าใช้กรรไกรธรรมดามันง่ายกว่าจะได้ซ้ำครับคือด้วยความที่ตรงเนี้ยตัวใบมีดเล็กมากตัดได้แบบเล็กมากๆเลยครับทำให้แบบมันต้องตัดหลายรอบมากครับหลายรอบจนแบบมันบิ่นเลยดูเห็นไหมเออถ้าเป็นกรรไกรธรรมดาครับดูดิเนี่ยความยาวตรงเนี้ยไม่กี่ชึบครับชึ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 บแป๊บเดียวเสร็จหมดอันนี้แบบต้องหลายชึบมากครับแล้วเรียกว่าอะไรมันฝืดกว่ามากแล้วตัดเนี่ยออกแรงเยอะผมใช้แรงตรงนี้เยอะมากเลยในการกดเนี่ยนะครับทำไปทำมากลายเป็นกรรไกรธรรมดาดีกว่าเฉยเลยครับอันนี้คือสำหรับขวดใหญ่ไงขวดค่อนข้างใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเป็นขวดเล็กอ่า น่าสนใจครับตรงนี้ถ้าเกิดเป็นขวดเล็กแบบนี้แหละครับกรรไกรใหญ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีปัญหาแล้วว่ามันเข้าไม่ได้คิดว่านะน่าจะนะลองดูก่อนแล้วกันนะครับมา ตึ๊บ ถ้าใช้เป็นกรรไกรธรรมดานะแต่ตรงๆธรรมดานะครับ อืมจริงๆมันก็ได้อยู่นะ เนี่ยสามสี่ชึบเองเมื่อกี้ผมกี่ชึบไม่ได้นับแต่ว่าเนี่ยประมาณสามสี่ชึบขาดเลยอย่างง่ายได้อ่ะลองดูกันหนึ่งถ้าเป็นไกรนี้โดยเฉพาะครับดู เข้าไปอ่าแล้วก็ อืม อืม อ่ะ อ่ามันก็ตัดได้ครับใกล้เคียงกันเลยนั่นแหละเหมือนที่บอกแต่ว่ามันเล็กเหมือนเดิมครับตรงเนี้ยมันสั้นมากทำให้แบบต้องตัดหลายรอบเมื่อกี้เท่าไหร่เจ็ดหรือแปดรอบได้ใช่ไหมกับอันเนี้ยแค่แบบ สามสี่ รอบเองมันแบบมันมันต่างกันนะครับส่วนตัวผมนะถ้ามองผมว่ากรรไกรธรรมดาก็ใช้ได้ดีแล้วคือกรรไกรมันก็คมมันก็ตัดได้อยู่แล้วนะครับไอ้ตรงเนี้ยข้อเสียก็คือเวลาตัดเสร็จแล้วมันบิ่นแบบเยอะมากถ้าสมมติว่าเราต้องการตัดไปทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะดูเลยเห็นไหม เนี่ยรอบๆบิ่นแบบบิ่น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 หมดเลยนี่นี่นี่ขวดเมื่อกี้ขวดใหญ่อันนี้นะ ดูดิ เนี่ยรอบๆเนี่ยบินบินบินทั้งหมดเลยครับเห็นไหม อ่าอันนี้ผมว่าไม่ work ถ้าตัดขวดนี้แค่กรรไกรธรรมดานี้ก็เป็นเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้เลยนะครับมีอะไรอีกมีอะไรให้ลองตัดที่มันจะได้ได้ผลมั่งเนี่ยอ๋อนี่ตรงนี้ผมอ่านเจอส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่าคือตรงนี้ครับสมมติว่ามีสลากอยู่แล้วการแกะสลากออกเจ้าตัวนี้สามารถสอดเข้าไปข้างใต้สลากได้ครับสอดเข้าไปข้างใต้สลากแล้วก็ตัดได้เห็นไหม อ่าซึ่งวันนี้ถ้ากรรไกรพวกเนี้ยมันสอดเข้ายากไงมันมันไม่โค้งครับอันนี้คือมันโค้งทำให้สามารถเข้าได้ง่ายนะครับอ่ามีประโยชน์อย่างหนึ่งที่เหนือกว่านะครับแต่ที่เหลือการตัดขวดอะไรไม่ work ผมว่าธรรมดา work กว่านะครับเผื่อบางทีใครที่เป็นแบบสาย recycle จริงๆต้องตัดเยอะๆมากๆอันนี้ก็อาจจะใช้บ่อยๆอาจจะคล่องนะครับ ตัดสลากปุ๊บตัดขวดต่อตัดสลากปุ๊บตัดขวดต่ออะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วแต่คนใช้นะครับแต่ถ้าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับถ้าไม่มีหรือเป็นแกธรรมดาก็ใช้ได้นะครับนี่สำหรับตัวแรกนะอ่ะประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคเราไปดูอีกตัวดีกว่าครับนี่ตัวนี้ทรงโค้งเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะกระเกาะแกะอะเปาะอะแปะเลยครับเหมือนเดิมทดสอบกับกรรไกรธรรมดานะครับมาดูกัน มาตรงนี้เรามาดูกันเลยครับอันดับแรกเลยครับลองธรรมดาก่อนถ้าเราตัดกระดาษปกติครับกรรไกรธรรมดามันก็ตัดได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมนี่ ก็ตัดไม่มีปัญหาตัดได้อยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้ครับเจ้ากรรไกรตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้สำหรับที่วางที่พื้นครับหมายความว่าเราก็วางที่พื้นอย่างนี้เพื่อตัดเลยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม นะ อ่า นะวางที่พื้นอย่างนี้เพื่อตัดได้เลยครับแต่ถ้าทำไมเราต้องวางที่พื้นเนี่ยถ้าเรายกขึ้นมาก็ได้นี่ครับมาลองดูลองดูก่อนลองลองตามที่เขาใช้แล้วกันอันถ้าเป็นกรรไกรธรรมดาวางกับพื้นแบบนี้ตัด ถามว่าตัดได้ไหมมันก็ตัดได้แต่มันตัดยากหน่อยนี่เห็นไหมเบี้ยวเลยชัดเจนอ่ะอันเมื่อกี้นี่อันแรกไม่ค่อยเบี้ยวอ่า <coughs> แสดงว่าวางกับพื้นตัดได้ดีกว่า แล้วใช้ในกรณีไหนล่ะอันนี้ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าน่าจะแบบนี้อ่านี่ครับใช่นะครับน่าจะใช้บน cutting mat นะครับเพื่อวัดขนาดสมมุติว่าเนี่ยเราวางปึ้งเราอยากได้กระดาษที่มีความกว้างห้าเซนใช่ไหมเนี่ยเราได้วางให้ตรงครับก็อันนี้มันช่องละหนึ่งเซนพอดีห้าเซนก็ห้าช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะนี่ถึงช่องนี้ห้าช่องใช่ไหมครับเราก็จะได้วางอย่างนี้แล้วก็ตัดไป นี่อ่าก็จะได้ออกมาห้าเซนที่แบบหยัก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  <laughs> เออน่าใช้อะไรประมาณนี้นะครับวัดขนาดนะถ้าเกิดเป็นกรรไกรธรรมดาอ่ะลองดูใหม่นะครับถ้าเป็นกรรไกรธรรมดาได้ไหม อ๋อมันจะต้องแบบยกขึ้นมาสูงมันจะยากครับนี่เห็นไหมแต่เบี้ยวหนักเลยนะก็เลยได้ว่าก็ใช้ได้ง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอยู่ดีนะครับ <laughs> มันก็พอได้พอได้เอาใหม่อีกทีอ่ะหัววางปึ้งห้าเซนคือเราไม่ต้องยกกระดาษขึ้นมาเลยเราสามารถตัดกระดาษที่ติดอยู่ที่โต๊ะได้เลยอย่างเงี้ยห้าเซนอ่านะ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่มันก็ต้องแบบเงียบๆหลายรอบอะทำให้มันไม่ตรงใช่ไหม นี่จะได้นะถ้าเกิดมันยาวกว่านี้มากๆครับแบบว่าเราเล็งปุ๊บแล้วเงียบทีเดียวเลยอย่างเงี้ยก็จะออกมาตรงสวยมากเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้มันใช้งานในแบบนี้ครับเขาเขียนแบบนี้เลยว่าใช้สำหรับตัดกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะจะได้ตัดง่ายขึ้นแบบนั้นนะครับหรือว่าผมจับไม่ถูกเองอาจจะต้องแบบ เรียกว่าอะไรอะวางนอนกับพื้นไปแล้วก็ให้มันแบบสไลด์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 อย่างนี้หรือเปล่าอ่าลองดูอีกที่อันนี้ไม่ต้องวัดนะสไลด์ไป อืมอ่าเฮ้ยดูเรียบขึ้นนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันก็มีความโยกนิดนึงเหมือนมันต้องใช้จริงๆมันต้องจับไหมลองดูใหม่อ่ะสมมติว่ามีจับไว้อย่างงี้อ่ะจับไว้อย่างงี้อ่าโอเคตัดง่ายๆอย่างงี้ นี่เหรอ <laughs> ก็ ก็ไม่ไม่เข้าใจอยู่ดีครับคือนั่งเราคิดดูแล้วอ่ะถ้าอยากให้สวยจริงๆวัดแล้วติ๊กเอาง่ายกว่านะครับมาห้าเซน ห้าเซนใช่ไหมแล้วเราก็ยกขึ้นมาใช้กรรไกรปกติตัด เงียบทีเดียวมันก็ได้นะอ่านะก็ไม่รู้ครับก็เป็นกรรไกรที่ผมเจอมาแล้วแบบว่าน่าสนใจดีก็เอามาลองใช้ดูนะครับก็ผลมาเป็นประมาณนี้ครับส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมเหมือนเดิมครับผมมองว่าเป็นกรรไกรแบบธรรมดานี้ดูดีกว่าครับดูน่าจะแบบใช้ได้ดีกว่ามากนะครับ หรือเพราะว่าเราชินแล้วก็ไม่รู้นะขี้เกียจเปลี่ยนบ่อยอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนแบบใช้ตัวเดียวพอจบครบตัดได้ไม่ขึ้นทุกอย่างบนโลกอะไรประมาณนั้นนะอ่ะโอเคก็เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครเห็นแล้วว่ามันเหมาะกับตัวเองก็เอาไปใช้ได้นะครับอ่านั่นแหละครับนี่ก็คือเรื่องวุ่นๆของกรรไกรทั้งสองแบบที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับสรุปแล้วแพ้ราบคาบให้กับกรรไกรแบบธรรมดาสุดคลาสสิกอันนี้ครับ ไม่หรอกไปว่าของเขาไม่ได้เขาคิดค้นมาแล้วมันจะต้องมีดีอะไรมากกว่านี้ผมอาจจะยังใช้ไม่คล่องเองครับมันอาจจะถ้าเราใช้บ่อยๆจริงๆอาจจะใช้ได้ดีกว่าก็ได้ใครจะไปรู้เขาออกแบบมาเพื่อแบบนั้นโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่ะอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ไปดูที่ร้าน daiso ได้ครับหกสิบบาทนะครับชิ้นละหกสิบบาทนะครับผมเดินดูแล้วเออมันแปลกดีก็อยากจะเอามาทดลองใช้แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆครับเผื่อว่ามันดีจริงครับแต่ส่วนตัวผม อันนี้ครับอันเดียวจบครบครอบจักรวาลครับ <laughs> อย่างที่บอกเป็นแนวทางละกันนะครับโอเควันเดียวกันรีวิวของเจ๋งๆวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักก็กด subscribe เลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับได้กรรไกรใหม่มาแล้วขอไปตัดขวด recycle ให้หมดบ้านเลยดีกว่ากรรไกรสุดเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะสองแบบนี้นะครับโอเคไปเลยครับสวัสดีครับเว้ยกับทิมตาโค้งมาตกใจ <laughs> อะไรเนี่ย